สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official
ถ้าหนูบอกคุณมณีรับจบนะคะ โอเค เอาเอาเพลงอย่างเนาะมาดิ เพลงอ่ะ
หรือว่า เอฟ ซี ล่ะ หน่อยครับมอจอดถึงแล้วพี่น้อง ก็โดนแล้วครับ โอ้บรรยากาศมื้อนี้ครับกลางลาน
ดมแม่เก๋อยู่ใส่เข้าไปแล้วดมแม่
อันนี้เด้น้อง
บ้านน้องหอย
น้องบิวเด้งดึง
โอเค
อันนี้เด้งดึงพี่เลี้ยง
ค่ะ
อันนี้เด้งดึงแก่สองผลงานเพลง
พี่น้อง ลานกิจกรรมอเนกประสงค์นี่อยู่ข้างวัด
กีตาร์ผ้าหำไปเงียวอยู่เพลง
ข้างบ้านครูบีเหรอครับมื้อนี้เป็นงาน มหากฐินบ่ของครูบีบ่ อุปกรณ์กำลังสิแล้วครับทุกระบบกำลังสิติดตั้งให้มันแล้ว ตอนนี้จอกำลังสิแล้วครับระบบ lighting ระบบ เวทงเวทีระบบลิฟต์บ่มีครับเพราะว่าลิฟต์ตาย งานอิหยังก่อ
ครับ
งานอิหยังเขาก่อกฐินบ่
งานกฐินปีครับ
เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดหาพอเพิ่นติ
แมนครับ
เห็นบ่
ผู้บี้อะแมน
ครูบี ครูบี้กีฬา
แมน
ห้ามกูนี่ยังก่อซับซับ
พี่น้องเด้อมือกีตาร์ไปเงียวผ้าหำไปเงียวอยู่
ครูบี้ครูฝึกเฮาแม่นบ่
แมนครับ
ครูฝึกสาวน้อยเพชรแพงครับพูดน่ะ พี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันแล้วเต็มแล้วงานฟรีเด้อเนาะ
ปีครับ
เอ้า
ก้อนกับบุญกฐินของหญิง เมื่อนี้กับบุญกฐินของพี่ของผมรอบปิดวงสิเป็นกเป็นกฐิน
เฮ็ดหยัง
จ้างไปกินเหล้าเดือ
โอ
จ้างแต่ป๋านี่ไหมจ้างแต่ป๋าไปเป่าแค้น
้ โอ้ยเป่าหยังอ่ะเป่าแล้วก็เด้าเด้าเด้า
แม่นครับ
โอ้ เยาว่า เอาปัญหา
แต่งานแต่งผมนี่ไปได้สำเร็จครับป๋า
งานแต่ง
แม่น
ที่แต่งตอนใดล่ะ ต้องหามือก่อนอันดับแรกต้องหามือก่อน
เออแต่ง
เราจังสิมาหาว่าหมอลำว่าสิไปจังได
งานแต่งผมอ๋อผมเอาใหญ่วันนี้
เอา บ่ใหญ่บ่นี่อาจสิบ่ซ้ำนั่นติซ้ำนั่นมันก็บ่ได้ก็น้อยโพดเพิ่นว่า อันนั้นก็น้อยโพดเพิ่นว่า
อันนี้ก็ใหญ่โพด
อันนี้ก็ใหญ่โพด
แม่น
เอา โอ้ก็มาอย่างใดน้อยๆจะว่าอย่างใดเคียงเสียงไปนำบ่ซื่อ
แม่นโอ้ยเครื่องเสียงบ่ยากผมขับไปจอดเองก็ได้
โอ้ ตายเพิ่นสิแต่งงานมันเอาแต่งกันไปอะ
โอ้ยก็แม่ต้องลูกนี่ล่ะป๋า
เอาติ เอาก็มีลูกแล้วก็สิแต่งบ่นี่
เอามันเป็นการวางแผนนะครับ
โอ
พอผมวางแผนไว้ผมจะมีลูกก่อนแต่ง
้ โอ้ยคอน
อันนี้เป็นการวางแผนนะครับ
คอนเซปต์ดาราครับพี่น้อง
แม่นก็คือให้ลูกเนี่ยเป็นผ้าขวัญ
ดาราไทย อ๋อ
ให้ลูกเป็นผ้าขวัญครับ
คล้ายๆแบบว่าเป็นเป็นของขวัญของมื้อแต่งงานแม่นบ่
แม่นครับ
ปัดโธ่ โอ้
การวางแผนเนี่ย
It's happening โอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง
เราได้นี่เราได้
คักแต่ว่างานแต่งเอาตกลงในมือไปบัดนี้หามือคือว่าสิได้มือใดบัดนี้
แต่ว่าสิปีนี้นะครับปิดวง
ปีนี้ปิดวง
แต่พอในมือ
ปิดวงแล้วก็สิก่อนเข้าพรรษาตัวเข้าพรรษาแล้วเขาบ่เขา
ประมาณนั้นละ
บางเขาเจ้าบางบางเปิงบ้างเขาเจ้าถือเด้
เบิ่งก่อนครับ เบิ่งก่อนถ้าพร้อม
กติกรกฎา
อ่าแต่พร้อมบ่พร้อมก็ไปปีหน้าพุ่นละ
อ๋อ อิหยังวะ เฮ็ดคือกฐินอยู่อะไรดี <laughs> ว่าว่าสินสอดไหมเฮ็ดคือกฐินนี่ไหม
อ่า
ได้บ่
เห็นอะไรครับ
เอาเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาใส่
ใส่ซองเอา
เออใส่ซองละ
เอางั้นแต่งเขาก็ใส่ซอง
บ่ใส่แซงหรอกเอาเอางานสอนเป็นไปค่าสินสอดไหม
พอแต่งานแต่งผม ผมติด คิว อาร์โค้ดไปเลยเลยพอแจกซอง
อ้าว
ย่างเข้ามาสแกนสแกนสแกนเลย
ชิบหายแล้ว
มานี่สแกนแล้วผมก็ต้องขอบังสลิปพร้อม
เพื่อเป็นการ confirm วะ
เนี่ยผมก็สิขอบังสลิปป๋าพร้อมก็สิว่าป๋าอำนาจห้าพัน
โอ้
อย่างนี้นะ
โอ้ ขึ้นจอมอนิเตอร์พอมันบ่
เออจอนี่ผมเอาไปต่อเบิดได้ป๋าเอาไปต่อเป็นจอเดียวเลย
โอ้
จอ
<laughs> คือได้คิดยากเหมือนกัน โอ้คิดไว้เป็นการบ้านเด้อ <laughs>
ผมเทอ๋อพบนี่ต่อเป็นจอเดียวให้ผมเลย
คือที่โชว์หยังก็ได้เห็นบ่
จอยังไงแต่ก็จอจอนี่ก็เดียวขึ้นรูปนะจอน้อยๆนะเอาเอาแท่นกรอบรูปนะป๋า
เออเออ
จอเป็นแอล
เออ
อี ดี เบิด เออเปลี่ยนรูปไปได้
ก็สิเป็นรูปหัวใจครอบแม่นบ่
แม่นบอจอน้อยๆนี่ก็สิเลี้ยงกันไปเป็นไปทางย่างนะ
โอ
ทางย่างเขาก็สิเป็นรูปผมกับเมียกับลูกจังซี่นะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยคือแท่นกรอบรูปเขาตะกี้เขากรอบรูปหอยเนาะ
้
งานแต่งอะเนาะเอากรอบรูปหอยแต่ผมจะเอาจอ แอล อี ดี จอ แอล อี ดี หอย
ก็เรียนเชิญพี่น้องล่วงหน้าไปเลยครับบ่บ่ตามก็ บ่ปีนี้กับปีหน้าแล้วเอางี้ บ่ลดปีเจ็ดศูนย์แล้วไป คือไก่โพดไก่โพด
ประมาณ ประมาณนั้นละ
แม่น้องอาลีสิบ่ทาจนเขียวแห้งสิ <laughs> ประดาทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าโอ้ยถามมาโดนเลยได้ลูกสิว่าได้สิย่ำใดสิว่าได้
เอ้ยทำมีแห้งเห็นงานเห็นงานก่อนครับ
แม่นแม่น ตั้งใจเอ้าคือได้ยินข่าวว่ามีเรื่องหยังก่อนมาขึ้นนี่
อะไรครับ
คือได้ยินข่าวว่าหยัง
โอ้ยผม ขอโทษพอแล้วแล้วผมขอโทษดีพอแล้วแล้วผมบ่จักเนาะ
ได้ ได้ยินแต่สายรายงาน
กะกะซ่าแต่เขาเห็นคนมายืนหาวิธีเขาก็ไล่ลงเป็นธรรมดา
เออ
แม่นบ่ล่ะ ก็เรียกว่าคนนอกคนในโอ้คนนอกก็มาผมบ่รู้จักเนาะ ผมว่าพ่อพ่อไปเบิ่งข้างหน้าเด้อพ่อเด้อว่าซั่นผมก็ว่าจังซี่นะ เฮานี่เฮาเป็นผู้แต่งก่อนแล้วเราก็ส่งเมาเนาะ เฮานี่เป็นผู้แต่งเออบ่เป็นหยังพ่อพ่อก็ไปเบิ่งหน้าเอาเด้อว่าซั่นก็เรียกว่า
เออ
แล้วแล้วเราก็เลยสูนมืดๆไปว่าผมไล่ลง
จักได้ยินแต่ไปซ้อมไม่ใช่ภาพไม่ใช่ภาพมาบอกให้ฟัง
ผมจะผมเลยยังไปขอโทษเราอยู่หลังรถตู้แหละ ครับ
เออบ่ไปหรอก
พอผมหูแล้วว่าเราเป็นไผ
เออผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ได้ยินแต่ข่าวไม่ใช่ลุงกับไม่ใช่ภาพมาซอเนาะ
ก็เลยไป เออ
ว่าไอ้ไอ้จันมอดไปด่าอาจารย์พรชัยมานะ
บ่ได้ด่าบ่ได้ด่า
แบบใดก็สิไปได้ไปด่ากัน
ผมไปบอกเราลง บ่ได้ด่าครับบ่ได้ด่าผมผมว่าพ่อพ่อลงไปเบิ่งหน้าเวทีเด้อแต่ว่ามันคนไอ้ คนนอกเขามาเนาะคนนอกเขาก็บอกลงเวทีเป็นธรรมดาผมโอยากก็เลยไปขอโทษขอโพยอีพ่อเพิ่นไปถ่ายรถ ครับ
เป็นไงบัดนี้ผลงานของเฮาออกงานมาแล้วเดือนกว่าๆนี่
ครับป๋า
ถือว่าลงตัวไป
ทุกอย่าง ลงตัวแล้วครับ
ระบบเศร้าระบบหยังถามแต่เศร้าดอก
ลงตัวแล้วครับ
บัดนี้ผลงานหน้าเวที ก็ถือว่า
แต่ตอบรับก็โอเคอยู่ครับป๋า
เอฟทรง เอฟ ซี กะ ชมเชียร์อยู่ตัว นั่งอยู่ข้างๆมีเขาพ่อในย่องอยู่ตัว
ก็บ่มีไผด่าจักคนนี่แหละครับ
บ่คือว่าอุ้ยจักอีหยังบุหมอลำยังบุบ่บ่เด้
ก็ ก็
ระบบ
บ่ยังบ่เป็นหยังครับว่าแต่บ่มีด่า เออ
เออใครแน่อยู่ว่าติใครแน่อยู่ว่าติ
บ่มีคำด่าก็พอแล้ว
ก็ยอมรับคำติชมเนาะเพิ่นก็ติเพื่อก่อเพื่อหยังแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานนั่นน่ะ
ครับ ครับ ก็บ่มีใบยางขางหันนี่โอ้ยมาดังคอยแท้
เออ
ก็บ่มีจริงๆนะครับโอ้ย
เศร้ามันจังสั่นจังสี่เศร้า
เออบ่มี
บ่ว่าตัว
ครับปีนี้บอลมี
ก็ถือว่า feedback มาดีอยู่
ครับ ปีนี้บอลมี
อ๋อ
เวทีงามไฟงามบ่ไล่ตาผู้เฒ่าก็ว่า
เอาครับ อืม
พอได้กี้ไอ้ในโซเชียลเนาะคนเบิ่งนะครับคนเบิ่งเขาก็ว่า
เออ
จอหลายไฟหลาย ผู้เฒ่าไล่ตา
เออบัดมาเป็นว่าเบื้องหน้าเวทีแล้ว
แต่ ฟีด feedback หน้าเวทีอีหลีแล้ว feedback ผู้เฒ่าเบิ่งแล้วเขาก็ว่ามันงาม
เออ
อลังการ บ่วิ่งบ่ไล่ตา
แต่ว่าซุ่มตีชมนี่ก็สิประมาณยุคโซเชียลมากกว่า
เขาเบิ่งในโทรศัพท์ อ่าเบิ่งในโทรศัพท์มันบ่คือเบิ่งแท้
ก็ก็บ่เป็นหยังนะครับขอให้ทำพี่น้องเขามา
ใจมาเบิ่ง
สัมผัสหน้างานโดยแท้ๆจริงเนาะ
แม่นครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
แม่นครับป๋า
อย่าไปนั่น
อยากให้มาเบิ่งหน้าเวที
ก็บ่เป็นหยังก็เฮาก็น้อมรับเพราะว่าตีเพื่อก่อเออ
อ่า เพราะว่าแต่คนว่าไล่ตาเขาก็เปลี่ยนแปลงได้ครับ
เออ
เขาก็เปลี่ยนตัวนี้บ่เขาก็บ่เอา
มันมันขึ้นอยู่กับฟิกตัวเฮาเล่นไฟซีนไฟเฮาเล่นนั่นที่
แม่น แม่นครับ ตัวใดแง่ตาคนเขาก็บ่เฮ็ดตัวใดที่มันไล่ตาคนเขาก็บ่ใส่
เอา เอาเอาตีเพื่อก่อแล้วครับ
อ่าครับ
มันมีสามมุมสามมุมนะครับจานภพจานภพจานเบ้นจาน จานมอดอยู่สามนายนั่นพระเอกพระเอกพระเอกฮันมิก
ครับ
ปล่อยให้เต็มโตเลยปีนี้ เอาบ่เป็นหยัง ขออนุญาตบาดคำพี่น้องลงคลิปไปก่อนเจอนี่เดี๋ยวสิปีรุ่นที่จานมอดพาไปเบิ่งพละกำลังเพราะว่าถ้าได้มาสัมผัสจานมอดจังเทียอยู่เรื่องต้นกำลัง
ครับ
กับขุมกำลังของ
สาวน้อยปีนี้
ระบบเศร้าปีนี้เดี๋ยวสิยากอาจารย์มอดเด้อ
ครับ
พาไป present งานเด้อ
ได้ครับป๋า
อีพีหน้า
ได้ครับผม
เดี๋ยวอีพีนี้ก็ไว้ทำนี้ครับเจอกันไหมครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอให้กำลังแรงเชียร์แรงใจจานมอดเศร้า engineer
ครับ
ของสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องครับเอาแค่นี้แหละครับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับ มื้อนี้งานกฐินส่วนโตของ
ผู้พี่
ผู้บี้ ทำทำทำบุญหาพ่อเพิ่นนั่นล่ะเนาะยังไง
แม่
กฐินส่วนโต ได้หมอลำซ้ำเจ้าของวงเจ้าของมามาเสร็จมาหั่นเพราะว่าเพิ่นเป็นคู่ฝึก ของคู่ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมาตั้งแต่ที่แรกตำวิตำกอบ่ล่ะครับเจ้าจนทุกมื้อนี่ตั้งแต่นุ่มโจมาบริหารเต็มโตประมาณแปดปีถึงสิบปีนะครับเกือบทศวรรษหนึ่ง เพิ่นก็บ่ไปไสมาไสครับเจอกันครับมื้อแลงสาวน้อยอยู่ลานกิจกรรมข้างวัดเด้เนาะนี่เนาะวัดเด้เนาะ
หลังโรงเรียนนะป๋า
ทางโรงเรียนบ่อันนี้เป็นลานของกิจกรรมวัด
แม่นร้านกิจกรรมร้านกลางหมู่บ้านละ
ของของ เออลานกิจกรรมของหมู่บ้านสนามสนามไงนะครับปีนั้นเขาก็มาเล่นอยู่นี่แหละครับจำได้ว่างานแจกเขางานหยังเพิ่นนี่แหละ เอาเจอกันไหมคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไม่กำลังเลี้ยงเชียร์เลี้ยงใจกันครับมื้อแลงงานฟรีเด้อพี่น้องฟรีเด้อ เจอกันครับบ๊ายบายครับ